สวัสดีทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนล่องเรือหาลักนะจ๊ะ เนื่องจากว่ามีของเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้ว นี่เลย <laughs> เฮือยอชต์หรือว่าเฮือลำน้ำของเฮานี่เอง แต่ว่าก่อนสิไปฮอดน้ำก็ลากลงไปจังซี่แหละ ไคแน่ตั้งแต่ว่าน้ำมันขึ้น <laughs> มันอยู่ไกลๆ บ่ไกลปานใดดอก บ่หนักปานใด พอลากได้อยู่ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ อีกหน่อยนึง มีออปชั่นเด้อ บ่ได้มีมาแต่เฮือ <laughs> มีจักรพร้อมนี่ สี่จังหวะ อย่างเท่ <laughs> บอกแล้วไว้ใจได้ สีพายเฮือช่วงเก่า แต่ว่าขวัญยังบ่เคยพายนะ มีแต่สีเคยพาย <laughs> โอ้ บรรยากาศโคตรดี เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนจั่งสิพามาเลาะหาปลา แต่ว่ามื้อนี้เอาเฮือมาลองก่อน ไคแน่ตั้งแต่ว่าน้ำมันขึ้นใกล้ๆ คันซั่นละเสร็จโลด สิลากเฮือลงมา พายเรือกลับหลังก็ได้ <laughs> ว่าไป ยังเสียว สงสัยหัวเทียนบอด <laughs> ห่วยเครื่องสี่จังหวะเป็นจังซั่น ว้าว เอ้า
คือดับ
คือมันเป็นจั่งซั้น
ไม่รู้
จักสี่จังหวะเราก็ใช้ได้อยู่เดะ แต่ว่า ตรงนี้มันอันนั้นน่ะ ต้นหญ้ามันหลายๆ มันก็สิไปพันกับใบพัดอะนะ ต้องพายออกไปบ่อนที่ น้ำลึกๆกว่านี้ นี่น้ำมันก็สิบ่ลึกปานใด ใช้ได้อยู่เรือ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอยากเบาๆไปหน่อยหนึ่ง <laughs> เวลาขึ้นมาขี่แล้วมันแบบโยกเยก แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ มื้อนี้ก็มาสำรวจเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิขนเอาสวิงขนเอาเบ็ดขนเอามองมาหาปลา <laughs> แต่มื้อนี้มาลองเรือก่อน เรือสี่จังหวะ <laughs> จักตัดหญ้า เรือแต่ง <laughs> แต่ว่าก็ขี่ไปได้อยู่เด้อ พอได้ถูๆ แต่ก็สู้ไม้พายบ่ได้เว้ยเฮ้ย <laughs> รู้สึกว่าไม้พายนี่มันสิสั่นจวดๆๆเลย เขาเจ้าก็สิพากันมา ตกปลานะ มาโยนเบ็ด แต่ว่าเรานี่มาสำรวจก่อน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้า ย่านตั้งแต่เรือมันแตกออกจากกัน <laughs> เพราะว่าเวลาเฮาขี่นะมันเป็นแบบแอ่นๆทางกลางอะนะ ก็เลยว่าห่วยมันสิว่าแตกออกจากกันบ่น้อ <laughs> มื้อนี้อากาศดีฝนบ่ตก อยู่แถวบ้านบรรยากาศดีอยู่ แต่ว่าอยู่ทางพู้นแถวช่องเม็กหั้นนะ ทางนั้นก็สิแม่นช่องเม็ก ฝนตกจ้า เดี๋ยวเราก็สิพายไปพู้นแหละฮอดช่องเม็กเทื่อหน้าก่อน ไปจ้ำพาสปอร์ต เดี๋ยวพายเรือไป <laughs> คือสิเบิดมื้อก็บ่ฮอด <laughs> ระวังอย่างเดียว ระวังย้านกอมองเขาเจ้า <laughs> เขาสิด่าบ่แม่นหยังดอก <laughs> เมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อมืดแล้ว มาหากวนปลาเขาเจ้า เพราะว่าเขาลงมองกันแล้วนะ หลังจากนั้นทางนี้ก็ขับเรือกวนมองเขาเจ้า <laughs> เนี่ยเอาบ่ได้เลยแถวนี้เนี่ย มันติดจักบ่ได้ดอก เพราะว่ามันคาต้นหญ้านะหลาย ทั้งต้นหญ้าทั้งต้นบัว แล้วก็มองเขาเจ้าพร้อม <laughs> เราต้องขี่ออกไปพู้นแล้วจั่งไปติดจักรสี่จังหวะเราแถวนี้บ่ได้จ้า ตอนเอาเรือลงมานี่ว่ายากแล้ว ตอนเอาเรือขึ้นเมือไว้นี่ยากกว่านี้อีก <laughs> มันต้องลากกลับไปไว้นี่จอดไว้นี่บ่ได้ย้านน้ำมันโยกไป บอกแล้ว ตอนไปนี่บ่คักคือตอนเอามาเด้อ <laughs> ตอนเอาเมือก็สิประมาณนี้แหละลากมาก็ต้องลากเมือเดะ